ตอนนี้เนี่ยสิวก็ดีขึ้นนะคะ สงบลงมากๆเลย แล้วก็รวมไปถึงรอยดำรอยแดงนะคะ ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อมัดนะคะ ก็เป็นลูกค้าที่ MVita มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกก่อนว่ามัดเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งหน้านะคะ ชอบลองสกินแคร์เมคอัพใหม่ๆเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยบางทีเนี่ยอาจจะผิดพลาดเนาะมีปัญหาในเรื่องของการแบบแพ้เครื่องสำอางบ้างนะคะ หรือว่าอุดตันเป็นผดเป็นสิวต่างๆนะคะ ก็เลยให้ที่นี่เนี่ยดูแลค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมันก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการรักษาอยู่นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันด้วยนะคะ ว่ารักษาเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ที่รักษาสิวแล้วก็เลเซอร์เกี่ยวกับเรื่องของรอยนะคะ ที่เป็นแบบรอยสิวต่างๆนะคะ ก็จะบอกว่าจริงๆประทับใจนะคะ ตรงที่ว่าเวลาที่หลังจากทำไปแล้วอะค่ะ ผิวจะไม่ค่อยแบบเกิดการเห่อหรือว่าการระคายเคืองแล้วก็ไม่ลอกนะคะ อันนี้คือแบบสิ่งที่ชอบมากเลยนะคะเพราะว่าพอทำไปแล้วเนี่ยคือเราสามารถจะแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ โดยที่ไม่มีอาการลอกหรือว่าบวมหรือว่าแดงนะคะแล้วก็หลังจากที่ทำไป 3 ครั้งนะคะ รู้สึกว่ารอยสิวแล้วก็พวกรอยแดงรอยดำต่างๆจางลงแบบเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของ texture พื้นผิวอะค่ะ มันจะมีความเรียบขึ้นแบบสังเกตได้เห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ผิวไม่ลอก อันนี้คือสิ่งที่แบบคนแต่งหน้าคือชื่นชอบมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะมัดนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะเป็นการมารักษาสิวแล้วก็เลเซอร์ที่ MVitaClinic ครั้งที่ 10 แล้วนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ที่รักษาไปนะคะ อย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่ามัดเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็เป็นสิวง่ายเนื่องจากว่ามัดต้องทำงานที่ต้องแต่งหน้าทุกวันนะคะ ตอนนี้เนี่ยสิวก็ดีขึ้นนะคะ สงบลงมากๆเลย แล้วก็รวมไปถึงรอยดำรอยแดงนะคะ ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาคลินิกที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวกดสิวหรือว่าเลเซอร์นะคะ ก็ฝาก MVitaClinic ไว้ด้วยนะคะ